โอ้มาแล้วครับเสื้อพรรคเสรีที่ทุกคนอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังพรรคเสรีรวมไทยแฟนคลับทุกคน มาแล้วพี่จ๋าเสื้อเสรีที่คุณอยากได้เสื้อเสรีที่คุณอยากใส่สพรรคเสรีที่ทุกคนนั่นเองอ้าวเฮ้ยแล้วพี่จ๋าเสื้อเสรีที่คนอยากได้เสื้อพรรคเสรีที่คุณอยากใส่เสื้อพรรคเสรีที่ทุกคนต้องการพี่น้องครับพี่น้องครับเสื้อเสรีมาแล้วนะครับเสื้อเสรีที่ทุกคนอยากได้สั่ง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 มา ว่าสั่งได้ครับทุกคน